สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ton Civil Engineer ครับ คลิปในวันนี้ผมก็จะมา พูดเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆนะ เกี่ยวกับรอบตัวเราเนี่ย หลังจากที่ช่วงนี้มันก็เป็นกระแส เลือกตั้งใช่ไหม ก็ เราก็รู้แล้วว่าพรรคก้าวไกลนะได้อันดับหนึ่งแล้ว แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือการจัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละ มันจะจัดยังไงเนี่ย เราก็ต้องรอดูอีกทีนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ที่มันเกี่ยวกับ งานก่อสร้างนะ ตามสายงานของช่องเราอะช่องเราก็เกี่ยวกับ งานก่อสร้างใช่ไหม Civil Engineer เนาะ งานเกี่ยวกับโยธางานก่อสร้างตึกนะเกี่ยวกับ วิศวกรนี้เนาะเราก็ จะมาคุยว่า หลังจากที่ก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลนะในอนาคตสมมุตินะว่าจะตั้งรัฐบาลสำเร็จเนี่ย มันจะมีผลดีต่อ ต่อแรงงานยังไงนะแรงงานก่อสร้างยังไงนะครับ แรงงานก่อสร้างเนี่ยผมหมายถึงไม่ใช่เฉพาะคนงานก่อสร้างกรรมกรนะแรงงานก่อสร้างคือโฟร์แมนวิศวกร พนักงานหรือว่า ตำแหน่งต่างๆที่อยู่ในงานก่อสร้างนะเขาจะได้รับผลกระทบหรือว่าผลดีผลเสียยังไงบ้างนะ คือตอนเนี้ย ที่ผมไปดูนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับผม ก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องแรงงานอยู่ เรื่องนึงก็คือ เกี่ยวกับค่าแรงนี่แหละ เขาได้ ให้ความเห็นหรือว่าได้แสดงนโยบายในเว็บไซต์ของเขานะมันมีอยู่ห้าข้อหลักๆนะ ที่ผมเข้าไปดูอ่ะ ข้อแรกเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ว่าขึ้นค่าแรงทุกปีนะครับผม คือการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทุกๆปีโดยการอิงจากสองอย่างหลักๆของเขานะที่จะอิงอ่ะหนึ่งก็คือ การอิงจาก การอิงจากอัตราเงินเฟ้อหนึ่งเรื่องแรกอ่ะก็คืออิงจากอัตราเงินเฟ้อว่าอัตราเงินเฟ้อขึ้นเท่าไหร่ก็จะขึ้นตามเท่านั้น อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องรายได้ของประเทศนะรายได้พวก จี ดี พี พวกอะไรเนี่ยจะอิงจากสองอย่างตัวไหนเยอะกว่ากันจะใช้ตัวนั้นเป็นเกณฑ์ประมาณนี้ที่ผมไปอ่านนะใคร ใครที่ยังไม่อ่านก็เข้าไปดูได้นะมันมีอยู่ในเว็บไซต์ของเขาอยู่นี่คือเรื่องแรกที่เขาบอกมา ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยที่ทำทันทีของเขาก็คือ การขึ้นค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาททั้งประเทศนะ ที่เขาขึ้นจากสามร้อยใช่ไหมสามร้อยกว่าบาทก็จะเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าการขึ้นของเขาเนี่ยเขาก็ต้องมี การ ก็ต้องไปคุยกับผู้ประกอบการแหละพวกสหภาพแรงงานสหภาพผู้ประกอบการพวกนี้นะว่าตกลงกันว่าจะมีอะไรให้กับ เจ้าของธุรกิจบ้างที่ต้องขึ้นค่าแรงให้กับลูกน้องนะอันนี้ก็เรื่องที่สองส่วนเรื่องที่สามก็คือการยกระดับอันนั้นนะยกระดับ ประสิทธิภาพของ แรงงานนะก็คือ การช่วยพัฒนา skill ต่างๆของแรงงานนะจะมีงบอยู่ประมาณที่ดูก็ประมาณ ห้าพัน ล้าน ห้าพัน ล้านคืองบในการให้ แรงงานเนี่ยไปใช้เรียนรู้ไปน่าจะเป็นหลักสูตรเรียนอะไรพวกเนี้ย นะ เข้าหลักสูตรเรียนแล้วก็เพื่อพัฒนา skill ของตัวเองนะอันนี้คือเรื่องที่สามเรื่องที่สี่ เรื่องที่สี่เนี่ยเดี๋ยวนะผมขอคิดก่อน <laughs> ลืม <laughs> เรื่องที่สี่ก็คือ เรื่องที่สี่คือ การที่จะมี อ่าชั่วโมงการทำงานนะครับคือเป็นห่วงสุขภาพของพนักงานเนี่ยพนักงานหรือแรงงานเนี่ยจะมีการลดชั่วโมงการทำงานนะ ก็คือชั่วโมงการทำงานปกติเนี่ยจะสี่สิบแปดชั่วโมงต่อสัปดาห์ถูกไหมขั้นต่ำ เอ่อห้ามแม็กเกินเนี้ยถูกไหม แต่ว่าเขาจะลดเหลือสี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์นะอ่าถ้าถ้าเกิดทำงานแปดชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยก็จะทำงานห้าวัน ส่วนที่เหลือมันก็คงจะเป็น โอ ที อะไรพวกนี้แหละครับผม นะแล้วก็มีทั้งพวกประกันสังคมอะไรพวกนี้ประกันสุขภาพนะครับ เรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายเนี่ยที่ดูในเว็บไซต์นะมันก็จะเป็นเรื่อง การเพิ่มสวัสดิการนะประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าพวกสวัสดิการทั่วหน้าอะไรพวกนี้ก็คือเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้แรงงานไม่จำเป็นต้อง ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเยอะเท่าเดิมนะครับผมเพราะพวกสวัสดิการในการ รักษาพยาบาล หรือว่าพวกสวัสดิการเรื่องหนึ่งเรื่องคือทั่วหน้าที่ก็คือน้ำประปาดื่มได้ใช่ไหม การการที่น้ำประปาดื่มได้เนี่ยมันจะช่วย ช่วยให้ คนน่ะไม่ใช่แค่แรงงานคือคนทั่วประเทศน่ะ ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำเนี่ยได้เยอะเลยนะเพราะเยอะมากเลย คือถ้าถ้าคนซื้อน้ำกินทุกวันเนี่ย ผมว่าหลายหลายตังค์อยู่นะในการใช้น้ำแต่ละวันเนี่ยในการดื่มเนี่ยนะครับ ก็นี่ก็ผมว่าถ้าทำได้จริงก็ดีนะเรื่องนี้นะก็จะประมาณนี้สำหรับ เรื่องแรงงานนะ ก็ ถ้าคนที่อยู่ในแวดวงก่อสร้างหรือแวดวง เกี่ยวกับเอ่อเนี่ยอสังหาริมทรัพย์หรือว่าวิศวกรรมเกี่ยวกับโยธาอะไรพวกนี้ก่อสร้างเนี่ย ก็จะรู้ว่า แรงงานนี่ทำงานหนักจริงๆนะ ทำงานตั้งแต่เช้า จนถึงดึกเลยนะ คือบางคนเนี่ยทำงานเข้างานแปดโมงเนี่ยทำถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนนะอันนี้คือเรื่องปกติของแรงงานก่อสร้างเลยนะถ้าเป็นงานโครงการที่เร่งจริงๆอ่ะทำดึกจริงๆแต่ว่าค่าตอบแทนเนี่ยมันก็ผมคิดว่าในความคิดผมในตอนนี้มันไม่สมน้ำสมเนื้อ เท่าที่ควรนะกับสุขภาพที่ แรงงานเขาต้องเสียไปนะไม่ว่าจะเป็นแรงงานก่อสร้างที่เป็นกรรมกรหรือว่าช่างฝีมือนะ ช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็ก ช่างเชื่อมหรือว่ากรรมกรแบกหามเนี่ย มันเสียสุขภาพมากในการทำงานก่อสร้าง ในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ ทำงานก็ดึกงานก็เร่งค่าตอบแทนก็ผมว่ามันไม่สมน้ำสมเนื้อแล้วก็ทั้งโฟร์แมนวิศวกรพวกเนี้ยที่คุมงานเนี่ย เขาก็ต้องเสียสุขภาพในการนอนดึก คือ มันเสียสุขภาพกันหมดแล้ว ทำให้ เขาเรียกอะไร สุขภาพของประชากรในด้านก่อสร้างของประเทศไทยเนี่ย มัน ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเป็นหลายโรคมาก เหมือนผมเคยทำคลิปไปนะเรื่องโรคที่เกิดขึ้นจากการทำงานก่อสร้างเนี่ย ทั้งโรคทางกายภาพหรือว่าโรคที่อยู่ข้างในนะครับมัน เสียเสียหายจริงๆเสียหายทั้งต่อตัวบุคคลแล้วก็ต่อประเทศนะถ้าจะพัฒนาประเทศไปให้ได้เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นความคิดผมนะควรจะ ให้ความสำคัญกับแรงงานทุกด้านนั่นแหละแต่ว่าก่อสร้างเนี่ยคือวิกฤตแล้วในตอนนี้วิกฤตแล้วถ้าใครรู้รู้เรื่องก่อสร้างนะคือ ช่วงเนี้ย แรงงานก่อสร้างเนี่ยแทบจะหาคนไทยไม่ได้นะเฉพาะแรงงานนะ คือเป็นต่างชาติทั้งหมดเพราะว่ามันทำงานหนักจริงๆ แล้วคนไทยเนี่ยที่ไปทำงานเนี่ย เขาก็โดนค่อนขอดมากคือโดนค่อนขอดว่าคนไทย ทำงานก่อสร้างเนี่ยไม่ขยันเท่าแรงงานต่างด้าวอะไรพวกนี้นะ ผมคิดว่ามันไม่แฟร์ต่อคนไทยสักเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้ไม่แฟร์ต่อคนไทยอย่างพวกเราเลยว่า ไม่ขยันเท่า แรงงานต่างด้าวเนี่ย คือมันก็คนละบริบทกันนะบริบทในสังคมไทยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ คือผมถามว่าแรงงาน แรงงานในประเทศเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ย หรือว่ายุโรปหรืออเมริกาเนี่ยแรงงานก่อสร้างเขาเนี่ย เขา เขาไม่ขยันเอ้เขาขยันกว่าเราเหรอผมว่าเป็นไปไม่ได้อะ เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะขยันกว่าเราแล้วก็คือตอนเนี้ยมันก็มีหลายเรื่องนะ นี่ก็เห็นใจนะเห็นใจแรงงานนะถ้าก้าวไกลเขาได้เป็นรัฐบาลจริงๆอะนะผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์มากเป็นประโยชน์มากกว่าโทษนะอะ และประโยชน์มากกว่าเสียนะเออ เรื่องเรื่องแรกเลยก็คือสี่ร้อยห้าสิบแหละที่ทำทันทีอ่ะขึ้นสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็ขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากสามร้อยก็บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ อันนี้ผมว่ามันยังยังน้อยไปซะด้วยซ้ำนะครับผมนะ จะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ของเราก็ไม่มีอะไรมากหลังจากไม่ได้อัปเดตอ่า channel ช่อง Ton Civil Engineer มานานนะพอดีผมก็ มีช่องอีกช่องนึงที่ ก็ทำอยู่เหมือนกันมันก็ งานมันก็เร่งมากก็คือช่องที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลใครที่มีความสนใจด้านนี้ก็สามารถเข้าไปคุยกันได้นะเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมว่าช่องอีกช่องนึงอ่ะผมชื่อช่องอะไรนะไว้ใน description ของคลิปนี้นั่นแหละครับผม ส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้แหละนะใครที่เข้ามาดู ก็ฝากหน่อยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Ton Civil Engineer หน่อยนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับกดไลค์เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับฝากด้วยนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้ว